คุณพี่วันนิสาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องของกยศใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นยังไงอะครับเราเป็นหนี้
อืม
อ๋อ
เองหรือเปล่าครับ
ไม่พอดีลูกกู้เงินเรียนนะคะกู้กยศแล้วน้องเกิดอุบัติเหตุค่ะก็ drop เรียนไว้1
อืม
ปี พอปีเนี้ยแม่น้องเดินได้แม่ก็เลยไปทำเรื่อง เรียนให้น้องค่ะแล้วพอดีมีจดหมายส่งมาให้น้องไปชำระหนี้อะค่ะ
ก็แสดงว่ามันเข้ารอบแล้วเขา
ของกยศส่งมา
เข้ารอบ จบไป2 ปีแล้วต้องชำระหนี้อย่างนั้นปะ
แต่น้องยังไม่ได้จบนะคะคุณถนอมน้องยังเรียนอยู่ค่ะแต่อันนี้เป็นช่วงที่น้องเกิดอุบัติเหตุแล้วแม่ก็เลย drop เรียนน้องไว้ปีหนึ่งค่ะ
เขา เขาเรียนปีไหนอะเขาเรียนปีไหนอะ เขาเรียนปีไหนอะตอนเนี้ย
ตอนนี้เรียนปี 3แล้วค่ะ
ปีสามยังไม่จบแต่เขาแจ้งไว้มั้งคือหนังสือที่ทวงมานี่ก็คือว่าปีสามปีสี่คือถ้าเขาเรียนจบเนี่ยเขาจะจบแล้วถูกไหมถ้าเขาไม่
อืม ค่ะ
drop ถูกไหมเขาจะจบแล้วใช่ไหมเขาเรียนจบแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
อืม
โอเค แล้วเขากำหนดว่าให้ไอ้หนังสือฉบับนี้เขาบอกให้ชำระหนี้ในปีพศเท่าไหร่
67ค่ะ
เออนั่นแหละเขากำหนดไว้ไงกำหนดไว้ไม่ใช่ว่าให้จ่ายตอนนี้เขาไม่รู้หรอกครับว่าน้องยังไม่ได้จบ
อ๋อเขาแจ้งมาไว้ก่อนค่ะ อืม
นะน้องเกิดอุบัติเหตุแต่เขาแจ้งให้รู้นะเหมือนกับยื่นโนติสเตือนนะ
อืม
ค่ะ
2 ปีจบแล้วมีงานทำแล้วจังจ่ายเงินเข้ากองทุนกลับคืนมานะเขาแจ้งเตือนครับกระตุ้นเตือนอย่าลืมนะอย่าลืมนะเพราะหลายคนเนี่ยไม่สนใจทั้งนั้นนะจบแล้วมีงานแล้วก็ไม่จ่ายไม่มีงานทำหายไปเลยนะเพราะงั้นคุณวันนิสาอย่ากังวลข้อนี้นะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมเฉยไปเลย นะคะ
เขาแจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบ
ค่ะแล้วอย่างนี้หนูต้องทำยังไงอะคะเพราะว่าลูกก็ยังเรียนไม่จบ เพิ่งจะได้เนี่ยค่ะต้องไปฝึกงาน
เรียนไม่จบก็กู้ต่อไป ก็กู้ต่อไปกู้ต่อไปยังกู้อยู่ไหมอ่ะ
อืม เขายังโอนเงินให้อยู่ไหมคะ
ยังค่ะเพราะว่าน้อง drop เรียนไปปีนึงก็ไม่ได้ส่งเอกสารอะไรเลยแต่หนูคิดว่าคือถ้าน้องไปเรียนแล้วก็จะให้น้องกู้ต่อค่ะ
อ๋อ
กู้ต่อก็ยื่นผ่านโรงเรียนต่อไปครับทำต่อไปครับทำต่อไปยังไม่
ค่ะ
อืม
ต้องกังวลส่วนนี้นะก็ยื่นต่อไปครับ
อืมค่ะ
แล้วถ้า มันยังตอนนี้ยังไม่มีเขาแจ้งให้รู้เขาไม่รู้ว่าเด็กเกิดอุบัติเหตุและหยุดเรียนเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อ๋อ
เหมือนกับไปตามขั้นตอนน่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเข้าเทอมนี้ถ้ากลับเข้ามาเทอมนี้ยื่นขอกู้ ต่อไปก็จะได้รู้ว่าอ๋อกยศจะรู้อ๋อเด็กเรียนอยู่ปีนี้
อืม ค่ะ
นะขอกู้เท่านี้เพราะฉะนั้นไอ้67มันก็จะตัดเป็น68 69 ต่อไปนะ
อืม ข้อมูลก็จะอัปเดตมากขึ้นนะคะคุณแม่นะ
โอเคนะไม่ต้องกังวลนะส่วนนี้นะเพราะผมก็ได้รับ
อืม ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณถนอมคุณเอมมี่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ